อร่อยมาก เมื่อกี้ครับ แม่กินแบบ จะแช่ตู้เย็นไว้วันนี้มากินโอ้โหก็บอกเป็นของหวานอร่อยจริงๆ มันหวานมันหอมมันอร่อยมาก อุ้ย หิวข้าวฝุดๆมีผัก เอาใส่จาน จานนี้บุ๋มซื้อมาให้จานนี้ อยากกิน นี่ก็คือ หอมซอย นี่ก็เทใส่ เนี่ย อันนี้ก็เป็น น้ำจิ้ม น้ำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็มีสองแบบมีอย่างหวานกับ อย่างเผ็ดซีฟู้ดนะ อย่างหวานแม่ยังไม่ได้เอามาชิมนะ มีสองแบบ อย่างหวานนี่เป็นยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวลองดู วันนั้นกินยังกินแต่ซีฟู้ด แต่ถั่วลิสงอะไม่กล้ากินกลัว พอกินแล้วมันไม่สบายถั่วลิสงอะแม่กินแล้วจะอาหารเป็นพิษ อ่ะเดี๋ยวลองดูซิ เอาไว้เนี่ย อุ้ยมันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ ปอเปี๊ยะ ไอปากหม้อยวนไง เราลองเอาจิ้มแบบน้ำจิ้มแบบนี้ดูสิ เป็นยังไงน้ำจิ้มแบบนี้ ปอเปี๊ยะยวน มันจะหวาน กินกับซีฟู้ดอ่ะ จะอร่อยกว่า ซ่อมดีกว่า จิ้มกับซีฟู้ดอ่ะ กินกับหอมซอยหลังผักชี มันจะมี หมูยอ อร่อย อืม อืม อร่อย อร่อย มีให้น้ำพริกอันเนี้ย ส้ม น้ำพริกอยู่ข้างบนขี้เกียจเดินขึ้นไปเอา เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนิดหนึ่งบางคนยังไม่เห็น อันนี้จ้ะนี่จ้ะนี่ ข้าวเกรียบปากหม้อนี่เป็นของหวานอร่อยมากอันนี้จะเป็นก๋วยจั๊บที่วันนี้แม่ซื้อมา10 ถุงที่ประตูน้ำนะ ตอนเช้าก๋วยจั๊บของบุมมี่กินหมดไปแล้ว มีเหลือเส้นอยู่3 ถุงก็เลยต้มแล้วก็เอาไปให้ลุงรปภ กับเต้าหู้อันนี้เดี๋ยวรอมันเดือดแล้วเราก็ใส่เส้น น้ำพริกอยู่ข้างบนขี้เกียจเดินขึ้นไปเอาอยู่ในตู้เย็นข้างบน น้ำพริกกากหมูไง กินจนฟันแตกครับไม่กล้าไปทำฟันกลัวโควิด เราติดโควิดก่อน อันนี้เป็นก๋วยจั๊บ ไปแช่ในช่องแข็งกันก็เลยแข็ง หิวข้าวมากๆหิวตั้งแต่ตอนเที่ยงละแต่ว่า แม่กั้นไว้ไง เพราะเดี๋ยวนี้อ้วนขึ้นเยอะแม่ก็เลยกั้นไว้ไม่กินอะไรเลย นี่เห็นเส้นก๋วยจั๊บไหม เป็นแบบเอาน้ำราดแล้วกินเป็นแบบ เหยียบปากหม้อก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะ คุณผู้ชมดูอ่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า กินกันจ้า นี่จ้า อ่ะมา มี เมื่อกี้ก๊อฟเขาหาของอร่อยอร่อยมาให้แม่กิน อร่อยมากของที่เขาเอามาเขาไปสรรหาที่อร่อยที่สุดมาให้แม่ เขาใส่ใจมิกกี้ก๊อฟอ่ะ เขาเป็นคนที่กตัญญูแม่เขาอายุเท่าแม่เขาทำงานบ้านให้แม่เขาหมดเลย เขาขายพวกเซรามิกพระเยซู พระแม่มารีเพราะเขาเป็นศาสนาคริสต์ มีกิ๊กก๊อก เขาเป็นคนละเอียดใส่ใจ แต่เฮียสมชายอุดมสุขก็ใส่ใจ แต่แบบว่าแม่ชอบกินอะไรชอบอะไรเขาจะใส่ใจหมด เพราะเขารู้ว่าแม่กินอาหารอร่อยแล้วแม่มีความสุขไง เขาใส่ใจ อร่อย วันนั้นก็ซื้อมาแล้วแม่กินไม่หมดไง ปอเปี๊ยะกรอบเขาอะของยวนอันนี้ก็ปากหม้อของยวนก็ไปซื้อเจ้าที่อร่อยที่สุดให้แม่มีกี่กรอบ FC เรานี่แหละ คือปากหม้อเจ้าเนี่ยเขาใส่หมูสับเยอะ อร่อยมาก โอ้ยอร่อย เดี๋ยวให้ดูจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะนี่จ้ะ โอ้โห10 ถุง 400เห็นไหมวันนั้นแม่กินไปตั้งเยอะเนี่ยยังเหลือตั้งเยอะเลย น่ากินฝุดๆน่ากินฝุดๆโอ้โหคุณผู้ชมดู นี่ก็อร่อยนี่เป็นของหวานนะ เมื่อกี้ก็พ่อจะไปหาของที่แบบ อร่อยที่สุดมาให้แม่กินเขาไม่ได้ขายนะ เขาทำงานอยู่บริษัททัวร์ บริษัทท่องเที่ยว แต่เขาเห็นแม่มีความสุขเขาก็ไปหามาให้แม่ เขาน่ารักที่สุดในโลกมิกกี้กอม โอ้โห คุณผู้ชมดูเด็ ฝุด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 เครื่องในเต็มเลย ตรงประตูน้ำไงแปะคนนี้ขายเนี่ยขายตอนเย็น6 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม พอบอกเป็นของคุณลีน่าจังก็ชอบแม่ไงเขาให้แม่เยอะเลยอายุ70แล้วนะฮะขายมา50 ปีแล้ว แกก็เพิ่ง แกเป็นคนลวกแล้วลูกๆแกก็ช่วยมีเมียแกก็ช่วย โอ้โหน่ากินฝุดๆคุณผู้ชมดูดิ โอ้โห นี่ ชิบหายกูเอาชามใหญ่มาแล้วกูก็ลืมตักใส่จานปิดเตาก่อนเลย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเส้นมันจะเละ สะใจฝุดๆให้คุณผู้ชมดู โอ้โห เกณฑ์ทหารไม่จำเป็นหรอกวันเนี้ยคนที่ไม่ได้ดีใจ คนที่ได้ก็แบบหมดแรงจะเป็นลม แม่ก็เลยว่าให้เขาสมัครใจดีกว่า ไปบังคับเขาว่า ทหารมันบ้าอำนาจไงทหารส่วนมากจะบ้าอำนาจ นี่ไงก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเรามาใส่กับน้ำแกงร้อนๆกินก็ได้ เนี่ย โอ้โหอร่อยมาก อันนี้เป็นก๋วยจั๊บประตูน้ำ โอ้ยอร่อย ลิ้นหมู ซึ่งก๋วยจั๊บข้าวเหนียว โอ้ยอร่อย กระเพาะหมูค่ะไส้หมูค่ะ อร่อยมาก อันนี้นี่ข้าวเกรียบปากหม้อเดี๋ยวข้าวเกรียบปากหม้อเดี๋ยวมันเละ ข้าวเกรียบปากหม้อ อร่อยมาก มีความสุขมาก ขอบคุณมิกกี้ก๊อฟที่หาของอร่อยอร่อยมาให้แม่กินนะทำให้แม่มีความสุขขอบคุณมากค่ะมิกกี้ก๊อฟ โอ้ยอร่อยมาก โอ้โห สะใจจริงๆไอ้ ข้าวเกรียบปากหม้อของยวนเนี่ย คนไทยทำสู้คนยวนไม่ได้ คนเวียดนามไง เวียดนามเขาขยันมากเขาขยันกว่าคนไทยเยอะ คนเวียดนามขยัน คนไทยจะมาสมัครงานมาด่าแม่ ส่งไลน์มาด่าแม่ มาด่าแม่ว่า ตัวจริงกับตัวปลอมเห็นนะไปลงใน YouTube คือแม่เนี่ยไม่ได้ลงหรอก ไม่รู้ใครเอาไปลงคงจะเป็น FC เราแหละ พรุ่งนี้นัดมาสัมภาษณ์100 คน เป็นผู้หญิงก่อนเอาผู้หญิงก่อน ผู้ชายไว้ทีหลังเอาผู้หญิงก่อน ผู้ชายเข้ามาแล้วก็มาทะเลาะกับตากล้อง มาแกล้งตากล้อง ตากล้องฉันรักยิ่งกว่าลูกในไส้ของฉัน มาทำงานกับฉันก็ต้องเคารพตากล้อง อย่ามาทะเลาะกันไม่ชอบ โอ้โหเอาให้เยอะมาก โอ้ยอร่อยมากๆ400 บาทวันนั้นแม่กินไปตั้งเยอะนะแล้วนี่วันนี้ยังเนี่ยดูสิ ให้เยอะมาก มากินเลย ประตูน้ำ เลยวัตเกตก่อนถึงพาราเดียมเป็นซอยเล็กๆหน้าถนนใหญ่ ไม่มีตู้อะไรเลยมีแต่ถาด อาแปะอายุ70ยืนลวก แต่ทำมีโต๊ะให้นั่งกิน5 ตัว ขายถูกชามละ40 บาท น้ำแก้วละ10 บาท น้ำลำไยอะไรพวกเนี้ยชาเย็นน้ำนม สีแดงอะไรอย่างเงี้ย ขายถูก เศรษฐกิจอย่างเงี้ยขายของแพงคนมันไม่กิน โอ้ย ลิ้นก็ว่าอร่อยมาก โอ้ย คือมีความสุขมาก แม่ถ้ากินของอร่อยแล้วแม่จะมีความสุข จะอารมณ์ดี โอ้ย ก๋วยจั๊บอยากกินเส้นก๋วยจั๊บ เส้นก๋วยจั๊บ เส้นมันละลาย โอ้ยอร่อยสุดๆ คุณผู้ชมดูแล้วเนี่ย ยังเหลือตั้งครึ่งกระทะนะ400 บาทกิน2 งวดแล้ว ให้ดูจ้า ให้ดูจ้า อันนี้อร่อยมากมีกี่กรอบซื้อมาให้ อันนี้ก๋วยจั๊บประตูน้ำ เนี่ยมันมีความสุขไง เขาให้เราเยอะเราเลยยกย่องสรรเสริญเชียร์ให้คนไปกินกับเขาไง ร้านไหนขายแพงไม่อร่อยก็ต้องสาปแช่ง โอ้ยอร่อย อร่อยมากคุณผู้ชม เส้นก๋วยจั๊บข้าวเหนียว สะใจจริงๆ วันนี้มอเกษตรจัด คิดว่าจะมีคนไปเป็นล้านเพราะรถไฟฟ้ามันไปถึงนั่นแล้ว มีให้หลักพัน อาจจะฝนตก แล้ววันศุกร์รถมันติด แต่รถไฟฟ้าไปถึงหน้ามอเกษตรเลยนะเพราะแม่นั่งกลับมาประตูน้ำละ แม่ฝึกนั่งไง จะได้ตายแล้วไม่เสียชาติเกิดรู้ทุกอย่าง พี่หม่ำจำโอก็ cover เพลง กระเทย ต้องยอมรับเขาเลยว่าเขาเป็น ซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของประเทศเพราะเขาแสดงเก่งมาก คือแสดงเป็นกระเทยก็แสดงได้เหมือนมาก วันนี้เนี่ยม.เตรียมอุดม ปทุมวัน มีความอดทนมากเลยชุมนุมท่ามกลางสายฝน อดทนจริงๆ ขณะโดนอาจารย์กลั่นแกล้งนะ ไม่ให้ชุมนุมจะฉีดไล่ยุง อาจารย์ที่มหาลัยกลั่นแกล้ง ตอนนี้เซียนหวยเขาแห่ซื้อเบอร์ของซีอุยอ่ะทะเบียนรถที่ขนศพซีอุย76หวยลาวเมื่อวานออกแล้ว76อายุซีอุย97แล้วก็เผาวันที่23ใช่ไหมแล้วทะเบียนรถของประยุทธ์ก็ตรงกับ76ด้วย ที่ไปปลูกป่า วันนี้ตอน ช่วงเกือบเที่ยงก็มีนักศึกษา ศาลายา ไปหน้าทำเนียบไปเผารูปเตอไปไก่กับประยุทธ์ แต่เมื่อมาดูแล้วผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็นิสัยดี คือดูหน้าตาเขาก็น่าจะเป็นคนมีคุณธรรมอ่ะ เขาไม่ทำร้ายนักศึกษา เขาจะทำให้บ้านเมืองอ่ะไม่เป็นน้ำผึ้งหยดเดียวไง เขานิสัยดีผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคนนี้ เขาไม่ให้ตำรวจมาทำร้ายประชาชน ภัคพงษ์เพตาหรือไงเนี่ยผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคนนี้ ดี โอ้ย โอ้ยอร่อย สะใจมาก อร่อยมาก สะใจอ่ะ ลิ้นก็อร่อยมาก กระเพาะหมูก็อร่อย ไส้หมูก็อร่อยหมูสับก็อร่อย เส้นก๋วยจั๊บก็อร่อยมันเหนียว มันไม่เละ ว้าย กินจนน้ำหูน้ำตาไหลเลยคุณผู้ชม